ครับเนี่ยสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็มาเล่นกันในคอมนะกับโนหนึ่งกันอีกแล้วเกมตีตัวตุ่นกันเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมก็เตรียมทุนมาเยอะอีกแล้ว ซึ่งหลายคนก็อาจจะงงว่าเฮียมึงทุนเยอะชิบเป๋งวะผมเตรียมทุนมาเยอะทำไม ผมเคยบอกไปแล้วว่าทำไมผมถึงเตรียมทุนมาเยอะนะเพราะหนึ่งเลย เวลาเราตีเนี่ย คือผมตีค้อนไม่ค่อยสูงเท่าไหร่คือตีค้อนที่ผมรับได้แล้วก็ตีค้อนที่ผมคิดว่า ก็โอเค ก็เพื่อการให้มันตึงขึ้น เวลาเราทุนมาน้อยเนี่ยแล้วเราตีค้อนระดับนั้นนะคือผมชอบตีค้อนคือจริงๆผมไม่จำเป็นต้องเอาทุนมาเยอะก็ได้จริงๆเราจะน้อยก็ได้ครับแต่ว่าค้อนเราก็ต้องแบบปรับปรุงนะ ซึ่งผมก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่วันนี้ ผมเอามาเยอะฮะส่วนใหญ่ผมก็จะเอามาเยอะเพื่อกันเซฟไปก่อน ได้ ดีกว่าเสียโอเคอะ ไป ลุยกันดีกว่ากับห้องจับเวลานะวันนี้แจ๋วไหม ไม่ธรรมดา ซึ่งการตีของเราจะอยู่ที่ค้อนเลเวล10นะครับผมไง คือสไตล์เดิมอยู่แล้วฮะ ไม่มีอะไรฮะวันนี้บอกเลย ลุยกันก่อนที่ตัวเล็กๆจ้อยๆจัดต่อด้วยกระต่ายฮะ จัดต่อ ตุ่นม่วงกระต่ายอีกทีมาเอ้ยโอ้โหตุ่นน้ำแข็งว่ะ500ว่ะ เปิดงานได้โคตรแจ๋ว อ๋อนึกว่าป้าแหววข้างตลาดไม่ใช่เกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> เอ้ยกระต่ายมาอีกเด สำหรับใครที่อยากให้ผมตีแบบไหนนะก็สามารถเม้นต์มาได้นะ ใครมีสูตรก็มาแจกกันได้นะเฮ้ย ต้องเล่นแบบนี้นะลองเล่นแบบนี้ให้ดูหน่อยซิว่ามันยังไง แต่ผมขอทุนไม่เกินเท่านี้นะ คือทุนเท่านี้ผมพอรับไหวอยู่แต่ถ้าเกินกว่านี้ผม ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมต้องรอแป๊บหนึ่ง ต้องให้ผมเซฟ ตีแล้วเก็บแป๊บหนึ่งฮะ <laughs> มา มา ไหนวะไม่มีแล้วโอเคมะ จัดตัวใหญ่ต่อครับ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วประมาณ500นะ เรียกว่าถึงว่าดีมากๆ จริงๆผมได้ตัวแรกเมื่อกี้ผมน่าจะเลิกนะไม้3นี่ไงนี่ไงไม้108เนี่ย ตอนนี้เราปรับที่คอร์ส15นะ แบมแบมปลาบะโอ้ ไม่มา <laughs> จะกลับไปเท่าทุนอีกแล้วฮัลโหล welcome ฮัลโหล my name is โอ้ เออ ดี ต่อนะครับ ขึ้นหน่อยครับโอ้ยเจ๋ง450ครับผมสำหรับกระต่ายตัวขาวๆ อ๋อแต่ตุ่นใหญ่ไม่มาว่ะเฮ้ย แม่งเอ้ย กระต่ายแม่งมาดีกว่าตุ่นอีกไอ้เหี้ย คือ ผมเล่นแบบนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวคลิปหน้าผมเล่นอะไรดูดีกว่า เดี๋ยวว่าอาจจะเจ๋งก็ได้นะ เรียกว่าตัวตายตัวแทน กิฟตัวตายตัวแทนฮะ ยังไงดี ดีดีเยี่ยม ไหนลองเปิด ตัวนี้หน่อยสิโอ้โหแม่งเลยเจ๋งสุดๆโอ้โห ผมเลิกหวังกับตุ่นใหญ่เลยผมว่า <laughs> แม่งเฮ้ยโอ้โห มึง มาท้ายเกม แม่งจะจบอยู่แล้วเพื่อนเพิ่งมา โอ้สุดยอด ดี ไปเดี๋ยวเรา ขาดอีกนิดนึงว่ะแม่งไม่ได้ว่ะ ขึ้น อีกแค่300เพื่อนโอ้โหกูขอ300ได้9ฮะจังหวะนี้แล้วจบที่2,600ครับ รออะไรฮะเลิกครับโอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยจบกลมๆเลยวันนี้ ก็สำหรับคลิปวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมนี่ฮะ ทุนเท่านี้ขอ คอนเทนต์กันมาได้นะฮะสำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยฮะบ๊ายบายบุยบุย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.